สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม SketchUp 2024 เป็นยังไงกันบ้างในวิดีโอตอนแรกนะครับ เป็นการตั้งค่า template เก็บค่าเริ่มต้นที่เราจะใช้งานนะครับ ก็มีการตั้งค่าตามที่ในส่วนของวิดีโอ บอกนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในส่วนของ บทที่ 2 กันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตทบทวนนิดนึงเนาะในคาบเรียนที่1เนี่ยที่เราได้ดึงเอา แถบคำสั่งต่างๆ ออกมาใช้งานนะครับ ซึ่งอยู่ใน toolbar นะเพื่อนๆน้องๆก็ ติดตั้งตามนี้นะครับ ใครที่ไม่ได้ชมในส่วนของตอนที่ผ่านมาก็เข้าไปดูได้ วิดีโอใน Channel Learning Online ทางฝั่งของ YouTube รวมถึงเพจห้องเรียนออนไลน์นะครับ ประมาณนั้นนะอ่ะเดี๋ยวก่อนไปนะครับ อยากจะพูดถึง บรรทัด command line บรรทัด command line บรรทัดแสดงสถานะนั่นแหละที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเขาจะมีชื่อเรียกของเขาอยู่ถ้าเราคลิกขวาที่บรรทัด command line เนี่ยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของการติ๊กเครื่องหมายถูกยังแถบต่างๆอันนี้จะเป็น location นะที่ 2 ก็จะเป็น attribute นะครับอันที่ 3 ก็จะเป็น prompt นะอันที่ 4 ก็จะเป็น measure label ตัวสุดท้ายก็จะเป็น measure value นั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยฮะ value อยู่ตรงนี้ label มันจะอยู่ตรงก่อนถึง value ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าผมไปที่คำสั่ง line นะครับ label มันก็จะบอกว่านี่คือ length นะ การป้อนค่าหรือการกำหนดค่าก็จะอยู่ตรง measure ตรงนี้ นะครับผม ส่วนในส่วนของ prompt เนี่ยคล้ายๆกับบรรทัด command line อย่างที่ผมแจ้งไปนั่นแหละ ก็คือมันจะแสดงสถานะว่าเออจะทำยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับผมประมาณนั้นนะอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มในส่วนของบทที่ 2 กันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นใครที่เข้ามาชมนะ ยังไม่ได้โหลดแบบฝึกหัดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดาวน์โหลดในห้องเรียนออนไลน์นะครับผมเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าไปดาวน์โหลด แบบฝึกหัดอะไรมา standby ไว้บ้างก่อนจะเรียนด้วยกันนะ ถ้าเราเข้ามาในส่วนของเพจห้องเรียนออนไลน์นะครับวิดีโอต่างๆ ที่มีการอัปโหลดหรืออัปเดตไว้เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ นะครับเพื่อนๆน้องๆก็เข้ามาชมได้ ส่วนแบบฝึกหัดนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกรายเดือนนะครับ เดือนละ 35 บาทเนี่ย จะมีห้องเรียนต่างหากอยู่ในนี้ เมื่อเราเข้ามาในห้องเรียนต่างห้องเรียนนี้นะฮะก็ไปที่ไฟล์ ตรงไฟล์เนี่ยจะเป็นแบบฝึกหัดต่างๆ ที่เอามาลงไว้ให้ คือมีสอน Revit SketchUp นะครับ แล้วก็ AutoCAD BricsCAD ประมาณนี้ก่อนนะ4ซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดอยู่ในนี้มาหาไล่ดูมาหาดาวน์โหลดไปได้นะครับผมประมาณนั้นนะ โอเค อันนี้ผมก็ให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูนะครับวิธีการดาวน์โหลด ทีนี้ดาวน์โหลดไป ขออนุญาตพูดถึง ไอตัว อันนี้นิดหน่อย ในส่วนของแบบฝึกหัดตั้งแต่แบบฝึกหัดที่ 3 ผมแยกออกเป็นแบบนี้นะฮะ 3.1 3.2 3.3 3.4 เนื่องจากว่าแบบฝึกหัดในบทที่ 3 เนี่ยไฟล์มันค่อนข้างใหญ่ เวลาเอามาลงให้สมาชิกของห้องเรียนนี่โหลดมันโหลดยากก็เลยแตกก็เลยแยกออกเป็นไฟล์ย่อยๆนะ อันนี้ก็ดาวน์โหลด ซึ่งทั้งหมดก็จะอยู่ในส่วนของบทที่ 3 ส่วนบทที่ 2 อันนี้เต็มบทอยู่แล้วโหลดไปได้เลยบทที่ 1 บทที่ 2 เต็มบทนะครับ ส่วนบทที่ 4 เดี๋ยวจะทยอยเอามาอัปเดตให้แล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลย ก่อนอื่นก็ไปเปิดนะครับ แบบฝึกหัดที่เราดาวน์โหลดไว้ไปที่ไฟล์ Open นะครับ ผมก็จะเข้ามาในส่วนของบทที่ 2 นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปที่คำสั่งแรกนะครับ 2.1 การใช้งานคำสั่ง line นะครับผม Open ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆน้องๆจะเห็นนะครับ บางคนที่ไม่มีไฟล์ภาพนะไฟล์ภาพก็คือไอ้สัญลักษณ์เนี่ยผมเอามาใส่ให้สัญลักษณ์ที่ใช้ในแป้นคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะมีผลนะครับ ถ้าเราพยายามใช้ให้มันเชื่อมโยงกันกับการใช้งานในแถบ Display เนี่ยในแถบหน้าต่างการใช้งานนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันคำสั่ง line คำสั่ง line ไอคอนของเขาก็คือดินสอ คีย์ลัดของเขาก็คือ L ถ้าเราพิมพ์ L เข้าไปนะครับ มันจะกลายเป็นดินสอทันที ทีนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงการใช้งานคำสั่งในส่วนของ SketchUp นะครับ เมื่อเราเลือกใช้งานคำสั่งไปแล้วเนี่ย แล้วเรากด Escape นะครับ จะ 1 ครั้งหรือ 2 ครั้งก็แล้วแต่ โปรแกรมจะไม่ย้อนกลับมา Standby ที่ฟังก์ชัน selection นะฮะเนี่ยฮะ เราต้องมากดตรงนี้ หรือถ้าในขณะที่เราเลือกคำสั่งอยู่ ให้เรากด Space Bar นะครับ โปรแกรมถึงจะมา Standby ที่ selection แบบนี้ให้นะ อันนี้น้องๆเป็นเทคนิคพื้นฐานนะครับเรามาดูคำสั่ง line นะครับ L enter เนี่ยหรือ line เราคลิกไปที่ line นะครับ ในส่วนของการเขียนมันจะมีการกำหนดอยู่ 3 ทิศทาง แบบที่ล็อกเป็นเส้นตรงนะครับ สีแดงผมเรียกว่าเป็นแกน x สีเขียวผมเรียกว่าเป็นแกน y สีน้ำเงินผมเรียกว่าเป็นแกน z นะครับ รูปแบบการเขียนสมมุติว่าผมคลิกที่จุดต้องการเขียนนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเลื่อนเมาส์ออกมา โดยปกติเราสามารถขยับเมาส์ไปในทิศทางต่างๆ ได้ มันจะเป็นรูปแบบการฟรี แต่ถ้าเราขยับมาในทิศทางที่ใกล้เคียงกับแกน x มันจะเป็นสีแดงแบบนี้ ถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปด้านบน จะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งก็เป็นแกน y นั่นแหละ แต่ถ้าเอียงมานิดนึงก็จะเป็นแกนไม่ใช่ y สิ อันนี้คือแกน x นะครับ สีน้ำเงินแกน x ส่วนตัวสีเขียวก็คือแกน y แต่ถ้าเราต้องการล็อกเลยนะ อันนี้ล็อกไว้เลยนะครับ ก็ลองดูทีละ step นะ ถ้าสมมุติว่าผมกดลูกศรตรงนี้นะฮะ กดลูกศรนี้นะ กดไปปุ๊บ โปรแกรมจะล็อกในทิศทางแกน y ทันที ถ้ากดลูกศรขึ้นนะครับ โปรแกรมจะล็อกในทิศทางแกน z ถ้ากดที่ลูกศรทางด้านขวามือนะครับ โปรแกรมก็จะล็อกในแนวแกน y ลักษณะการเขียนจะเป็นแบบนี้นะครับผมจะทดลองป้อนนะครับ เลื่อนเมาส์ออกมา ผมทำการป้อนค่านะครับ สมมติว่าผมใส่ 2 นะครับ กด enter ไป ทิศทาง 2 ไปในทิศทางนี้นะครับ ผมเลื่อนเมาส์มาทางนี้ แล้วผมกดลูกศร ในทิศทางของแกน y นะครับ มันก็จะขึ้นไปแบบนี้ สมมติใส่ 2 นะครับ 2 กด enter ไปนะครับ ป้อนค่า 2 นะครับ เดี๋ยวนะ 2 enter นี่ก็จะได้ทิศทางนี้ ถ้าเรากด escape ออก 1 ครั้งเป็นการยกดินสอออกนะฮะจากนั้นถ้าคลิกที่จุดเดิม แล้วผมกดลูกศรขึ้นข้างบน มันจะเป็นการล็อกที่ทิศทางของแกน Z ป้อนค่า 2 กด enter ครับ นี่แล้วกด escape ออกไป รูปแบบจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม จะคล้ายกับตัวอย่าง นี่นะฮะ ทีนี้ถ้าในกรณีที่เราเขียนเป็นสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้เขียนในสี่เหลี่ยมลักษณะนี้นะครับ ก็คลิกจุดที่ต้องการเขียนในทิศทางนี้ ผมเลือกแค่ 2 แกนผมเลือกแค่ 2 แกนนะ ก็คือทิศทางของแกน x ป้อนค่า 2 enter ไปเลื่อนเมาส์ไปด้านนี้นะครับ จริงๆแล้วเราไม่กดก็ได้ ถ้าเราวางเมาส์ดีๆ มันก็จะขึ้นเป็นเส้นสีเขียวหรือแกน y นั่นเอง แต่ถ้ากดก็จะล็อกเลยนะครับ ใส่ 2 enter ไป นะครับ 2 enter ไป แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมานะครับ ในทิศทางนี้ 2 enter ไปนะครับ แบบนี้ฮะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาลักษณะนี้ตามตัวอย่าง นะครับ อันนี้คือการใช้งาน คำสั่งแรกนะครับคำสั่ง line เนาะเพื่อนๆน้องๆที่เริ่มต้นการใช้งาน SketchUp ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆฝึก ทำให้แน่ใจกับคำสั่งพื้นฐาน แล้วก็คำสั่งอื่นๆที่เราจะใช้งานได้นะ เดี๋ยวส่วนอื่นๆผมจะพยายามใส่เข้าไปให้ รวมถึงการใช้ประโยชน์จากเมาส์ นะครับ เมาส์ที่เราใช้งานนี่แหละนะครับผมประมาณนั้นนะอ่ะโอเค อันนี้คือคำสั่งแรกนะครับ ไปดูคำสั่งที่ 2 เลยนะครับ ไฟล์ Open นะครับ การลบงานนี่นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเซฟทับนะครับ เพื่อนๆน้องๆเอาไว้ฝึก นะครับ ทบทวนตามวิดีโอด้วยนะ มาดูการลบงานนะครับ การลบงานในที่นี้คือการใช้งานคำสั่งยางลบเนี่ยนะครับ หรือว่า erase เนี่ยนะครับ นี่นะครับ รูปแบบการลบของคำสั่งนี้คล้ายๆกับการกด delete ซึ่งใช้หลักการอันเดียวกัน บางท่านอาจจะชอบ delete มากกว่าด้วยซ้ำ นะครับ มาดูรูปแบบการลบชิ้นงานนะครับ อย่างแรกถ้าเป็นชิ้นงานที่เป็นลักษณะของ surface นะที่มันมีส่วนผสมของผิวนี่นะครับกับเส้นขอบ นี่นะครับ ซึ่งผิวกับเส้นขอบแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมให้ ทีนี้ถ้าเราใช้คำสั่งยางลบ นี่นะครับ คลิกไปที่คำสั่งยางลบนะครับ นี่ แล้วเราก็เลื่อนเมาส์มา ถ้าเราคลิกที่เส้นขอบ นี่นะครับ คลิกที่เส้นขอบ นะครับ แต่ถ้าเราคลิกที่ตรงกลาง นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ผิวจะไม่ถูกลบนะ นี่ครับ ผิวจะไม่ถูกลบนะครับ นี่ฮะ มันจะเหมือนการ action ที่เส้นขอบแล้วก็ต้องถูกลบไปกับพร้อมกับเส้นขอบ แบบนี้ ทีนี้มาดูการลบโดยกด delete นะครับ ผมกด Ctrl Z กลับนะครับ ดูนิดนึง คราวนี้ผมไปที่ selection ถ้าผมคลิกตรงปุ่มนี้นะครับ โปรแกรมจะเลือกหรือ select ในส่วนของผิวแล้วกด delete ครับ จะยังคงเห็นเส้นขอบอยู่เห็นไหมฮะ นี่นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ยางลบคลิกไม่ได้ใช่ไหมเป็นการคลิกปกติมันคลิกไม่ได้นะครับสมมติผมลบที่เส้นนี้ผมกด delete ไปนะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับใช้งานคำสั่งยางลบประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขหรือเทคนิคการลบนะน้องๆเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับ ทีนี้มาดูการคลิกเพื่อลบอีกรูปแบบหนึ่งปกตินะครับ ถ้าสมมุติว่าผมเอา dimension ออกนะผมเอา dimension ออกนี่นะครับ จะเห็นเส้นที่อยู่ภายในเนี่ยนะฮะถ้าผมคลิกที่เส้นตัวนี้เฉยๆนะครับ ผม delete ออกไปเนี่ยครับ surface ที่อยู่ด้านล่างยังไม่ได้หายไปนะถ้าผมคลิกตรงนี้นะครับนี่ฮะ surface ด้านล่างก็ยังไม่ได้หายไป ทีนี้ถ้าสมมติว่าผม selection ผมคลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง โปรแกรมจะเลือกเฉพาะ surface ครับ เลือกเฉพาะผิวมันอะ face มันอะนะครับ แต่ถ้าดับเบิลคลิกเข้าไป โปรแกรมจะเลือกเส้นขอบด้วย ถ้ากด delete นะครับ นี่นะครับ โปรแกรมจริง ๆ มันเหมือนกับลบเส้นนี้ออกไปใช่ไหมครับ แต่ว่าโดยเงื่อนไขแล้วถ้ามีชิ้นงานอยู่ตรงนี้ มันก็จะเอาเส้นขอบกับผิวออกไปเฉยๆ แล้วมันก็จะไปมีผลกับรูปแบบของชิ้นงานตัวอื่น เพื่อเห็นภาพชัดเจนนะ ผมจะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาสักหนึ่งชิ้น นี่นะครับน้องๆจะเห็นนะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ การสร้างสี่เหลี่ยมในลักษณะเส้นปิดเนี่ยมันจะมีผิวของมันออกมาโดยตรงอยู่แล้ว ถ้าโซ่ผมคลิกไปที่ตรงนี้นะ แล้วกด delete ยังเหลือเส้นขอบใช่ไหมนี่นะฮะ ถ้าสมมุติว่าผมดับเบิลคลิก โปรแกรมเลือกเส้นขอบด้วยแล้วกด delete หายหมดนะครับ นี่ฮะหลักการเป็นแบบนี้นะทีนี้มาดูรูปแบบการเลือกชิ้นงานที่มันเป็นรูปทรงขึ้นมาแล้วนะครับ รูปทรงขึ้นมา เรามาดูกัน ถ้าคลิกตรงนี้ก็จะเป็นผิวใช่ไหมครับโดยปกตินะครับ ถ้าสมมุติว่าผมเลือกใช้งานยางลบนะครับ การเลือกยางลบที่เส้นนี้มันจะเลือกเส้นขอบหรือ edge เนี่ยนะฮะ แล้วก็ผิวออกไปทั้งสองฝั่งนี่นะฮะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งแต่ถ้ากดไปที่ผิวของเขาจะไม่หายนะ เห็นไหม หลักการเดียวกันนะครับ ถ้าสมมติผมเลือกที่ selection นะครับ ผมเลือกที่เส้นขอบนี่ delete ไปตรงเนี้ยมันก็หายเหมือนกันเพราะว่าเส้นขอบมันหายใช่ไหมครับ เส้นขอบที่ทำงานเนี่ยตรงเนี้ยกับผิวอื่นๆมันทำงานร่วมกันมันก็หายนะครับถ้าสมมติว่าผมเลือกที่จุดนี้ ผม delete ทิ้ง โครงของตรงนี้ยังคงอยู่เห็นไหมฮะ ผมคลิกที่ตรงนี้ผม delete ทิ้ง โครงของเขายังคงอยู่เห็นไหม นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะ อันนี้คือ รูปทรงที่ไม่ได้จัดอยู่ใน solid ตัวที่ไม่ได้จัดอยู่ใน solid ก็คือตัวที่ยังอาจจะยังไม่ได้ทำเป็นกรุ๊ปหรือทำเป็นcomponent นะประมาณนั้นนะครับ ทีนี้มาดูถ้าผมคลิกไปที่ชิ้นงานตัวที่ทำเป็นกรุ๊ปแล้วเนี่ย มันจะติดกันทั้งหมดเห็นไหมฮะ แล้วถ้ากด delete มันก็หายไปทั้งกล่องเลยนะนี่ฮะ ถ้า Ctrl Z กลับมานะครับ แล้วทดลองใหม่ คลิกขวาไปที่กล่องตัวนั้นแล้วไปที่ edit group คราวนี้คลิกไปที่ตรงนี้จะเสมือนกับ เราเลือกชิ้นงานที่ยังไม่ได้จัดอยู่ในส่วนของกรุ๊ปถ้าเรา delete นะ ก็จะเป็นแบบนี้ เลื่อนเมาส์มานอก คลิกขวาแล้วกด close โปรแกรมก็จะ กลับเข้าไปแบบนี้ นะครับ ดังนั้นคำสั่งยางลบเนี่ย กับการใช้งานในส่วนของ selection พร้อมกับปุ่ม delete นะครับ จริงๆแล้วถ้าน้องน้องๆเข้าใจเพื่อนๆเข้าใจนะครับ มันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะลบงานได้ คือเราต้องเข้าใจกับมันจริงๆก่อนว่า จริง ๆ แล้วหลักการการทำงานของมันในประมาณไหน นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู แบบฝึกหัด ถัดไปนะครับ ไปดูการ select ชิ้นงานเมื่อกี้เกริ่นไปแล้ว เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วนะครับ ก็เป็นการทบทวนกันอีกครั้ง การ select ชิ้นงานอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือคำสั่งนี้ ปกติถ้าเราเรียกคำสั่งอื่นออกมาก่อน ให้เรากด space bar หนึ่งครั้ง มันก็จะย้อนกลับมาที่ select นะครับ อย่างที่บอกไปนะ select ถ้าคลิกซ้ายหนึ่งครั้งแค่ตรงนี้แล้วกด delete เลย มันก็คือการเลือกผิวนะ ถ้าสมมติว่ากด ดับเบิลคลิกเข้าไปแบบนี้ แล้วกด delete มันจะออกทั้งเส้น edge แล้วก็ผิวของวงกลมตัวนั้น แต่ผิวหลักตัวนี้ยังคงอยู่ นะครับ ถ้าดับเบิลคลิก 2 ครั้ง มันก็หายไปแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูเงื่อนไขของบล็อกนะครับ มาดูเงื่อนไขของบล็อกเมื่อกี้เราเห็นไปแล้ว ถ้าคลิกหนึ่งครั้งจะเป็นการเลือกแบบนี้ ถ้า triple click triple click นะครับ นี่โปรแกรมจะเลือกกรุ๊ปทั้งหมดที่อยู่ในนี้ครับ คือคลิก 2 ครั้ง เลือก face กับ edge เส้นขอบนะ triple click นี่ก็จะเลือกแบบนี้แล้วก็ delete ได้เลย นะครับ ส่วนบล็อกนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคลิกขวาไปที่ edit ไม่ใช่บล็อกสิกรุ๊ป แล้วก็ triple click เหมือนกัน หลักการก็จะเป็นอันเดียวกันนะครับผมประมาณนี้นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับในส่วนของ select อย่าลืมนะครับ เราคลิกที่ชิ้นงานตัวอื่น แล้วกด space bar จะกลับมาที่ selection ตัวนี้ทันที นะครับ ไปดูกันตัวถัดไปนะครับ ในส่วนของ การเขียนเส้น freehand นะครับ การเขียนเส้น freehand No นะครับ การเขียนเส้น freehand ใน SketchUp นะครับ ก็เหมือนกับเวอร์ชันอื่นๆที่ผ่านมา ถ้าเราลองดูแบบนี้นะครับ โดยเงื่อนไขแล้วเนี่ย ถ้ามีลูกศรอยู่ตรงนี้นะ ลูกศรชี้ลงห้องน้องๆคลิกเข้าไป มันจะมีคำสั่งอื่นๆซ่อนอยู่เนี่ยฮะ จะอยู่ตรงหัวข้อนี้ freehand เราคลิกไปหนึ่งครั้ง เมื่อคลิกที่ freehand นะครับ การคลิกหนึ่งครั้งที่พื้นที่เขียนแบบนะครับนะฮะ คลิกหนึ่งครั้งเนี่ย โปรแกรมจะไม่ลงเส้นนะ แต่ถ้าคลิกค้างนะครับ คลิกค้างนะครับ แล้วกลับมาจบที่จุดนี้ นี่ โปรแกรมถึงจะลงเส้นให้ แล้วถ้ามันเป็นเส้นแบบปิด ถ้ามันเป็นเส้นแบบปิด มันก็จะมีผิวทันที มีผิวหมายถึงว่าเราสามารถขึ้นความหนาได้เลยนะครับ เป็นลักษณะนี้นะฮะ เส้นแบบปิด เส้นแบบปิดทั่วไปเนี่ย เราสามารถสั่งให้เขาเป็นกรุ๊ปหรือเป็น component ก็ได้นะ ถ้าสมมุติว่าผม double click ที่พื้นที่ตรงนี้ มันเลือกเส้นขอบ ผมก็ไปที่คลิกขวา make group มันก็จะกลายเป็นกรุ๊ปแบบนี้ฮะ นี่นะครับผมประมาณนั้น ดังนั้น freehand นะครับสำคัญก็คือเวลาเราเขียนคลิกค้างเราก็ต้องให้จบที่เส้นเดิมของมัน เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ มันจะกลายเป็นแค่เส้นคล้ายๆกับเส้น polyline ซึ่งไม่ปิดนะครับผมประมาณนั้นนะ อันนี้คือเส้น freehand นะครับโอเค เราน่าจะเบรกกันก่อนในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราเบรกกันสั้นๆ น้องๆเพื่อนๆก็ลองทำตามดูก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในวิดีโอตอนถัดไปนะครับผม